โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Rhythm นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox เหมือนเดิมนะครับ อยู่เกม Grand Page ครับ หลังจากที่มันไม่ได้อัปเดตประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปตามมันตามเกมเลยนะครับ อันนี้เป็น UPDATE 4แล้วนะครับทุกคน ขั้นแรกนะครับ มันมี Second Sea เข้ามา เราก็ต้องไป Second Sea นะครับ วิธีการไป Second Sea ก็ง่ายๆครับ อันแรกไปแบบง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนมาที่ Marine ก่อน นี่ Marine Base จี วัน นี่ log post อันนี้นะครับ แล้วก็มาทางทิศ เอ็น ดับเบิลยู ครับผม ไป เอาไม่โดดวะ เกม bug ครับ เกม bug ผมแนะนำให้ทุกคนบินไปนะครับ ถ้าแบบทุกคนเดินเรือไปอ่ะอาจจะเจอเจ้าทะเลตีหัวแตกได้นะครับ ผมแนะนำให้บินไป ไปครับ ใครที่มันแบบมีผลบินบินได้ก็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 บินไปนะครับ ระวัง stamina หมดนะครับ แต่มันจะบินช้านิดนึงนะครับ ผลไฟอ่ะ ไปทางทิศ เอ็น ดับเบิลยู นะครับเนี่ย ประมาณ เอ็น ดับเบิลยู ตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วจะจะเจอศาลานะครับ เราต้องไปหา World Scroll นะครับ World Scroll เนี่ยมันจะเกิดทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าใครเข้าเซิร์ฟมาแบบแรกๆ ก็จะเกิด ห้า นาทีนะครับ ครับ เปิดเซิร์ฟอะไรเงี้ย ห้า นาทีก็เกิดละ โอเค เราอยู่ Rogue Water แล้วนะครับ ไปเรื่อยๆ ยังมีศาลาพักใจอยู่นะครับ ทุกคน ทุกคนก็ต้องไปลงจอดตรงนั้นแหละ แล้วก็รอไปเรื่อยๆ ระวังฟ้าผ่าหัวแตกนะครับ ทุกคนนะครับ เราจะเจอศาลาแบบนี้เลยนะครับ ทุกๆคน เฮ้ย ฟ้าผ่า นี่ เราจะเจอ World Scroll แบบนี้ครับ เกิดละ ตกไอ้เหี้ย ตกครับทุกคน ก็ ก็เก็บได้เลยนะครับ ก็มันจะอยู่เข้าในกระเป๋าเลยนะครับ เนี่ย อยู่ในกระเป๋าเลย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เจอก็เก็บเลยนะครับ เนี่ย มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบ แบบมีคัมภีร์อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ พอทุกคนได้ World Scroll แล้วนะครับ นี่ มาตรง เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ อีวาน มันจะอยู่ทางขวาของเกาะนะครับหรือมาทางแบบ เอส ดับเบิลยู หน้าไปทาง เอส ดับเบิลยู แล้วเดินมาก็ได้ครับ เอ้ย อะไรอะ ทำไมมันมีเจ้าทะเลอยู่ตรงนั้นวะ อ๋อ บั๊ก เอ้ย เอ้ย บั๊ก บั๊กแหละ ไอ้เหี้ย บั๊กแหละ เดินเรือไปคงไม่เจอ นี่นะครับ ทางแบบที่ เอ็น พี ซี มันหันหน้าไปเลย เราต้องไปทางนั้นนะครับ ไป เพื่อน กูจะเปิดโลกใหม่ เกาะมันจะชื่อเกาะว่า Reverse Mountain นะครับ มันจะเป็นแบบคุยกับลิงยักษ์ยักษ์ แล้วก็เปิดประตูมิตินอลไปโลกใหม่กันเลย Let's go นี่นะครับทุกคน มันจะเป็นกรอบแบบนี้เลยนะครับ แบบเปิดประตูมิตินาวตรงกลางเนี่ยใหญ่ๆบลึ้งบลุ่งบลุ่งอ่ะ โอเคครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ Checkpoint the New World เย่ อันดับแรกผมขอ save ก่อน กันตาย โรโบ save หน่อย เย่ แล้วก็ซื้อ ล็อกโพส ไปครับ นี่เราก็มาคุยกับลิงยักษ์ตัวนี้ครับ ไอลิงหน้าตูด อืม หน้าเหมือนตูดจริงว่ะ ไปครับคุย เรื่อยๆ อ่ะ โอ้ cutscene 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 แบบนี้ มีเพลงแบบนี้ ทุบ ทุบ ทุบพือ เออโหโคตรอลังการ นี่ครับ แล้วเราเข้าไปเล่นเลยนะครับ แต่ผมจะเอาเรือเข้าไปด้วย แบบเข้าไปแบบเท่ๆ แบบแกนไลน์เข้าแกนไลน์อะไรเงี้ย ไป กลางเรือใบ จังหวะนี้เพลงต้องขึ้นละ เพลงต้องมาละ เพลงแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ วงออเคสตราเล่นเลยจังหวะเนี้ย เอา เรือติด เรือเข้าบ่ได้ เรือเข้าบ่ได้ ทุกคนครับมันเอาเรือเข้าไม่ได้นะครับ ไอ้เหี้ยแป๊กเลย บินไปแล้วกันเนี่ยเดินไป อาจจะต้องมาเสกตรงนี้ อาจจะเป็น อาจจะต้องมาเสกตรงนี้ ใช่ไหมล่ะ กูรู้อยู่แล้วแหละ อุ้ย อ้าว เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ ทุกคนครับ ผม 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 ผมไม่ได้ปิดเกมนะครับ หน้าจอมันดำเฉยๆ มันของเกมมันนะครับ ผมไม่เกี่ยว อ๋อ มันจะวาร์ปมาไอ้เหี้ย ก็งง เซคันซี โลกสองมาละจ้า โอ้ ชิเกาะโลโวอีทแลนด์ อะไรอะมีเกาะเปล่าๆอย่างนี้เลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอ เข้าไปได้ปะวะ เข้าไม่ได้ด้วยอ่ะเกาะมีอะไรไหม โอเคนะครับคุณผู้ชม เราก็มาถึงโลกสองกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีหน้าที่แค่พาทุกคนมาโลกสองนะครับ ส่วนที่เหลือฟาร์มมุงฟาร์มเวลทุกคนอ่ะ ก็สู้ๆกันนะครับ เดี๋ยวรีเทิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย จุ๊บ มั่ว